ดีใจมากเลยที่ได้ออกมาข้างนอกสักที ทีมงานพามาเล่นกิจกรรมอย่างหนึ่งที่ลุลาแบบอยากเล่นมานานมากแล้วนะคะ ก็คือ wakesurf นั่นเอง เห็นเซเลบหลายคนเขาเล่นนะ ต้องใส่ชุดว่ายน้ำแบบสวยๆ แล้วก็ยืน pose สวยๆ อยู่บนบอร์ด กีฬา wakesurf เนี่ยเขาว่ามันมีมานานแล้ว แต่ว่าในเมืองไทยเนี่ยเพิ่งมีนะคะ เพิ่งจะมาแบบเล่นกันเยอะๆ ช่วงนี้ เล่นไม่เป็นนะคะ ไม่รู้ด้วยว่าจะต้องใช้เทคนิคอะไร เพราะฉะนั้นวันนี้เรามีโค้ชค่ะ ที่สำคัญไม่ใช่คนไทยด้วย เป็นชาวต่างชาติ <laughs> ก็วันนี้ดีใจมาก ๆ ได้มาที่นี่ค่ะ ที่นี่ชื่อว่า Pina wakesurf นะคะ สวัสดีนะคะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ทำไมถึงมาทำ wakesurf
เพราะว่าชอบชอบกีฬา water sport นะฮะมาทำตอนช่วงโควิด เพราะว่าจริงๆแล้วเราก็ชอบอะไรที่มันอยู่บนกระดานกระดานนะฮะ
อืม
wakesurf เนี่ยมันถูกพัฒนามาสำหรับการเล่นเอ่อ surf ซึ่งปกติเล่น surf มันเล่นกลางทะเลใช่ไหมครับ
ค่ะ
มันต้องใช้คลื่น แต่เนี้ยมันสามารถที่จะสร้างคลื่นด้วยเรือพิเศษลำนี้ เพราะว่าไอตัวใบพัดอ่ะมันต้องอยู่ตรงกลาง
ค่ะ
เพราะไม่เช่นนั้นแล้วอ่ะเดี๋ยวเราไปอยู่ข้างหลังมันจะเป็นอันตราย
ก็ขาขาดกันไป
<laughs> น่ากลัวน่ากลัว
<laughs>
อ่ะมาคาโนมาคาโน
คุณมาคโน
ครับ Yep.
um do you want to explain like what kind of board that we're going to play?
Uh, it's not this board.
ฮะ This one เหรอคะ
Yes.
Looks difficult. I I I hate short board so much.
No, not.
<laughs>
We use the wakesurf.
Uh-huh.
You uh, you don't need to paddle,
Uh-huh. I already stand on the board.
so you can. Yes, yes. You can, just so you can use more smaller, and then you can easy to turn.
Okay. Uh-huh. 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 Is it because I'm small?
It's good for you.
That's why I have to use sh- the short board?
No, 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 <laughs> not like.
<laughs> The same height as me.
Yes.
อันนี้คือความสูงเท่ากันเลยนะคะ
<laughs>
โอเค
Okay.
Let's go. โอเคไปเดี๋ยวไปลองดูเลย
Okay, let's go.
มีความกลัวเล็กน้อย กลัวโป๊ <laughs> เอาสวยๆนะ ถ่ายออกมาดีๆนะ เป็นคนเกลียดชูชีพมากเลยอะ มันไม่สวย <laughs> เมื่อกี้ทีมงานบอกว่าเขามีchallenge ให้ว่าพี่ลุลาจะต้องยืนบนบอร์ดให้ได้หนึ่งนาที บอกหนึ่งนาทีกูยืนได้อยู่แล้ว ก็เดี๋ยวเรากำลังจะลงเรือแล้ว แล้วก็ไอ้ที่เขาสอนเราเมื่อกี้ เดี๋ยวเราจะได้รู้กันว่ากูจะทำได้หรือเปล่า กูอาจจะเล่นเซิร์ฟสเก็ตได้ แต่กูอาจจะเล่น wakesurf ไม่ได้ก็ได้นะ เดี๋ยวเราไปลองเลยค่ะไปเดี๋ยวมาดูกันว่าเครื่องสำอางเราจะกันน้ำหรือเปล่า <laughs> เรือไม่เร็วค่ะ
Five.
แต่ว่าสามารถกำหนดได้ว่าจะเอาคลื่นใหญ่คลื่นเล็กแค่ไหนอยู่ที่ความถนัดของคนเล่นนะคะว่ายขาก่อน So jump in the water.
Yeah.
โอเค
Okay. Okay. And then เออแป๊บนึง
ได้ค่ะ อ่ะแป๊บนึง
เออค่อยๆก่อนเออนั่นคือ
จะรีบไปไหน
เออปั้นใจเย็นก่อน
โอเคใจเย็นๆ
แล้วก็นี่ก่อนใช่ครับ
โอเคค่ะ
นี่ and then put the car up there ก่อน
ค่ะ อ่ะฮะ
ไม่ไม่เออ
ฮะขา
you yes and then hand hold the handle yes okay
โอเค อึ๊บ
okay here yes and then after will be like this
ค่ะ แบบนี้
ครับ ใช่ครับ and two hands hold and not push make straight
โอเค
yes yes อย่างนี้อย่างนี้ครับเก่งมาก
ได้ ค่ะ
just like this totally the same and then you stand up
โอเค
okay the feeling just be like that okay
โอ เค And I'll be in the middle of the board.
yes ปูครับ
ช้าๆนะ
ไปครับไปครับ Okay put your heel make the yes go like this okay stand, try to stand up yes okay okay ไม่เป็นไร
โอเค
okay yeah <laughs> one more time yes
เรียบร้อย เอาใหม่ เอาใหม่
go yes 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 okay okay go switch this yes like this okay yes okay okay no
กินน้ำไม่ไหลอึก น้ำก็อร่อยดีนะ ยากเหมือนกันอะ แต่ว่า ขออีกสักสามสี่ทีน่าจะโอเคแล้ว <laughs> เออมันยากอะ ใช้แขนเยอะเหมือนกัน ธรรมดาได้เซิร์ฟสเก็ตแล้วใช้แต่ขา ใช้แต่สะโพกอะไรเงี้ย แต่รู้แค่ว่าแบบตอนที่ล้มแล้วอะ กูจับเชือกไว้ทำไม <laughs> กูจะทำให้ตัวเองแบบโดนเรือลากไปทำไมคำถามเดียวเลยค่ะ คิ้วยังอยู่ไหมคะ <laughs> เดี๋ยวหูจะลงไปด้วย ได้ ค่ะ
Okay you see it again
โอเคค่ะ
ใจเย็นๆโอ้โหสบายสบายใจเย็นๆค่ะไปค่ะอย่างนี้อย่างนี้ look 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 อย่างนี้โอเค make like that ค่อยๆ
ตายแน่เลยว่ะ กูว่ากูตายแน่เลยว่ะ มันดูยากมากเลยอ่ะ
In the board okay นี่คือต้อง yes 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 Very good. Only one thing. Very good.
โอเค
Not push.
โอเค
You fall is because you push
อ่าฮะ
and then like you fall.
Just go with the flow, right?
Yes. Okay. You try yourself again.
ค่ะ
Yes. ดูนี่ Yes. Balance. Balance. Okay. Stable. Oh no. Okay.
เหนื่อยไหมครับ
ไม่เหนื่อยเลยค่ะ
โอเคครับ
ชิล
โอเค ใช่ถูกต้องแล้วโอเค go. Change position. Go. Okay. Yes, yes, yes. Yes, yes. Yes, yes, yes. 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 เก่งมากเก่งมากได้ละเก่งมากเก่งมากเก่งมาก
ยาวเลย
You're so cool.
โอเค เข้าใจแล้วว่าออกกำลังกายมาเพื่ออะไร เพื่ออันนี้นี่เองนะคะ คิวฉันยังอยู่หรือเปล่า
อยู่ครบถ้วนเลยแป้งเปิ้งลิปอะไร
จริงเหรอ โอเค เดี๋ยวต้องรีวิวแล้วแหละว่าใช้เครื่องสำอางอะไรบ้าง สนุกมากค่ะ วันนี้นะคะ ขอบคุณ
ต้องหายใจก่อนไหม
เอาใหม่ วันนี้นะคะ ขอขอบคุณ Pina Wakesurf มากๆ แล้วก็พี่ก้องด้วยนะคะ แล้วก็คุณครูของเราด้วย ซึ่งอดทนใจเย็นอธิบายดีนะคะทีมงานก็น่ารักนะคะ ตอนแรกคิดว่ามันยากแล้วมันก็ยากจริงๆ แต่พอเล่นไปสักพักหนึ่งเอ๊ะทำไมเล่นได้อะ <laughs> ใส่คนนั้นต้องใส่บิกินี่แล้วล่ะอ่ะใครสนใจนะคะ แวะมาได้ search หาใน Google Map เลยนะคะ Pina Wakesurf อยู่แถวแถวกิ่งแก้วนะ สิบนาทีจากเมกะบางนา ก็วันนี้สนุกมากๆค่ะ เดี๋ยวหนหน้ามีอะไรใหม่ๆ ก็ติดตามชมวันนี้ บ๊ายบาย ขอตัวไป ไม่ต้องแต่งหน้าแล้วใช่ปะ
หน้าครบครับหน้าเต็มเลย
หน้าเต็มแล้วใช่ปะ เนี่ยแหละค่ะ คนสวยก็อย่างเงี้ยแหละ <laughs> บ๊ายบายค่ะ